มุมทั้งสองด้าน เรารู้อยู่แล้วครับเส้นตรงกลาง
นี่วันศุกร์
นะครับ เราก็
อ้าว
นำมันมาไว้ใกล้ๆตรงกลางนะครับ
แบมือ
พอมาถึงตรงช่วงตรงกลางเมื่อไหร่ปุ๊บ
อ้าว
นะครับให้เช็คอย่างนี้นะครับ มุมซ้ายนะครับ มุมขวาเส้นกลางทั้งหมด
อุ้ยเจ็บ
เดียวกัน ได้
อ้าว
เครื่องบินที่ว่านะครับ เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะครับ ยังไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ครับ เขาก็คือ ปองทองดีนั่นเอง และเมื่อ
แมนทองดี
นะครับ เขาได้คว้าแชมป์ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปแข่งต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยได้รางวัลนะครับ ที่หนึ่ง
เปิดจอใหญ่ๆให้ตาพอกะลูก
นะครับ ส่วนประเภท
คุณแล้วนะ
ได้ที่สามนะครับในกลุ่มเครื่องบินที่บินได้นานนะครับ โดยเครื่องบินที่เขาปานะครับ สามารถบินอยู่ในอากาศได้นานถึง 16.45 วินาทีเลยนะครับ สำหรับคลิปฉบับเต็มนะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่อง Workpoint นะครับ
เปิดมาขอแต่งงานพูด
มานี่
ขอมาขอ
บึ้ดแล้วก็
ฮะ
บึ้ดกูก็
ขอให้มาขอเพีย
น้อยเนี่ยวอนนี่
อ๋อไม่รักเลย
อยู่นี่บ้านพี่น้อยอยู่นี่จะได้มาบึดกับมาหมดอะกะ
บึ้ดก็มา
เปิดมาขอ
แต่งงานใส่ได้ใส่ซองแล้วพี่น้อยมาจ่วยเขาหลายอย่างขนาด
ก็ขอมาก่อนแล้วกะ
หมูขอก่อนก็
ขอมาก่อนป้ามันหู เกี่ยวมาป้านะกะ
ไม่วันนะ
เออ
ป้าอะตะวานี่ถ้ามาตะวานี่ป้าไข่สักคนอะ
ไปขอวันซื้อแล้วบ้านขอวันซื้อนั่นเหรอ
น้อยมาหันเขาก็ขอวันชื้นแล้ว
ขอวันซื้อนั่นเหรอ
พ่อเป็นตั้ง ช่างตัดผม
มันขำไม่ให้เกี่ยวก่อนนะ
เรียกว่าสมโภชบาร์เบอร์ค่ะ
เยอะกันเนี่ยเนาะไปผมว่า
เนี่ยก็จะมี
เฮียก็อย่าง
คนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
เห็นว่าขำผมว่าขำ
เกี่ยวแล้วกับ
มาตัด
เกี่ยวแล้วอ่ะ
ผมจะมาเมื่อ
ราคาไม่แพงนะ
มาตาก็ว่าเกี่ยวเจ้าเกี่ยวแล้วเจ้าให้เกี่ยวแล้ว
20 บาท 30 บาท เกิบไปไหนแค่พวกนี้ เดี๋ยวขอตัดผม
มาตาก็
หมอกเยอะๆมองไม่เห็น
ใช้กับเกี่ยวแล้ว
พระอาทิตย์มองไม่เห็นอะไรเลย
เรา แต่งงานแล้วกล่องมันใช้กันเราคือขาดมันใช้กัน
นี่แหละเจ้าทุกๆเช้าปอจะต้องตื่นมานึ่งข้าว นึ่งด้วยหลัวด้วยฟืนเฮานี่แหละ อุ่นดีเจ้าตอนเช้าๆมา อากาศหนาววันนี้17องศานะเจ้าเวลา6โมง 6โมงยังบ่กึ่งเลย หมอกหนา อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ17องศา แต่ตอนกลางวันนี่แดดร้อนมาก นึ่งข้าวสมัยโบราณ โอ้ ขึ้นละ เดี๋ยวแม่นี่จะไปแอ่วกาดก่อน บ่ฮู้ว่าอยากกิ๋นน้ำพริกน้ำผักกับปลาทูปิ้ง ไปซื้อปลาทูมาปิ้งไฟ เต๋าไฟหอมๆ แล้วเจ้าเนาะ กลับมาแล้วเจ้า ตลาดแว่นบ้านก็บ่มีหยังเนาะ เดี๋ยวต๋อนเย็นก่อน แม่นี่จะปาไปแอ่วตลาดปะกอดำ ติปาไปแอ่วตะวา อันนี้ก็จะเป๋นข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวสังขยาเจ้า หื้อน้องนนท์กิ๋น นี่ ห่อ 5 บาทเจ้า ได้หน่อไม้ตวยเจ้า แต่ชะอมมันมีน้อย ก็เลยซื้อชะอมมาเพิ่มอีกมัดนึ่ง หน่อไม้งามขนาดนั้น น้ำผัก ก็คือผักกาด เปิ้นจะเอามาต๋ำ ต๋ำ ต๋ำ แล้วคั้นเอาแต่เนื้อผักมันเนี่ย เอาใบมันนะเจ้า ต๋ำ ต๋ำ น้ำผัก ใผเคยดูข่าว 13 หมูป่าพ่อง ตี้หัวหน้าทีมเปิ้นบอกว่า หื้อสัมภาษณ์ว่าอยากกิ๋นน้ำพริกน้ำผักเอ้ยนะเจ้า อันนี้แหละเจ้า น้ำพริกน้ำผัก เดี๋ยวก็ใส่พริกเขียก็กิ๋นได้เลย จะปิ้งปลาทู เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวออกแล้วก็จะปิ้งปลาทู เจ้านี่ผักลวกแบบบ้านๆ อยู่แบบวิถีชาวบ้านอย่างอี้แม่นิชอบขนาด ประหยัดสตางค์ขนาดนะเจ้า หน่อไม้ ป้าแมวเอามาให้ จะเอากลับระยอง ขนุน ฟัก กลับระยอง นอนนี่เดี๋ยวต้องซื้อน้ำแข็งมา ใส่กันเอาบ้านแม่มันก็ได้ จะเอากลับระยองค่ะเอากลับระยอง หน่อไม้ส้ม1 2 3 4 5 ขวด จะเอากลับระยองให้หมดเลย ไป ออกมาเลยค่ะนี่ด้านหน้า
ผู้ปกครองจับมือน้องด้วยนะครับอย่าให้ไปจับนะครับ อยากมาดับข้างในกระจกนะครับอันตรายนะครับอย่าให้น้องไปจับนะครับ
ครั้งที่2แล้วค่ะ <laughs> มาเชียงราย2อาทิตย์มาวัดร่องขุ่น2ครั้ง
หิวน้ำซื้อน้ำได้ไหมอะ
คุณอาก้อยกับเกมนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม คนเยอะอยู่ค่ะ เอาแม่เอาตังค์ในนี่ไหม แบงค์50มันอยู่นี่ เออ ไหนแบงค์50เนี่ยแม่ <laughs> หน้าเหมือนกันก็น้องสาว
อืมเป็นค่ะ
เหมือนก็ เหมือนแม่นี่ก็
อะไรอะได้อะไร ฮะกระเป๋าผ้า
ดูร้านเนี่ยกลับไปเปิดที่ไหนดีอ่ะ
ไหน
ร้านกาแฟ
เนี่ยสิ่งเนี่ย
กะต่อใดน่ะ
มาอะไร กี่มา